สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้ผมขอนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเล่มที่คลาสสิกของโลกเลยนะครับ เล่มนี้เขียนโดยนโปเลียน ฮิลล์ ชื่อว่า Think and Grow Rich นะครับ ซึ่งฉบับที่ผมนำมาเล่านี้เป็นฉบับที่เรียกว่า 21st Century Edition นะครับ คือเป็นฉบับปรับปรุง ส่วนชื่อภาษาไทยก็น่าสนใจมากๆเลย ก็คือคิดแล้วรวย ที่จริงแล้วผมเคยอ่านหนังสือ Think and Grow Rich ครั้งแรกตั้งแต่ราวๆ 4 ปีที่แล้วนะครับ และเคยเขียนรีวิวไว้ในเพจที่ชื่อว่า Book for Life ชื่อเดียวกับช่องนี้แหละครับ แต่พอผมอ่านหนังสือไปมากๆเข้า ก็เลยอยากจะกลับมาอ่านงานของหนึ่งในบรมครูทางด้านการพัฒนาตัวเองอย่างนโปเลียน ฮิลล์เพื่อทบทวนตัวเองอีกสักรอบ งั้นเรามาไล่เรียงเนื้อหากันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่น นโปเลียน ฮิลล์ผู้เขียนเล่มนี้คือใคร เมื่อปี 1928 นโปเลียนถือกำเนิดในครอบครัวที่ยากจนในรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา เมื่อครั้งยังเด็กเขาชอบเล่นซนมาก จนแม่เลี้ยงออกอุบายให้เริ่มต้นพัฒนาตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ด้วยการหาเครื่องพิมพ์ดีดมาให้ และสัญญาว่าจะให้รางวัลหากเขาฝึกฝนพิมพ์จนเก่ง แน่นอนครับ นโปเลียนพิมพ์เก่งจนได้รับรางวัลทั้งจากที่แม่และจากทางโรงเรียน การพิมพ์ดีดเป็นการฝึกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถคิดแบบเป็นระบบ ฝึกความอดทนในการทำงาน ช่างสังเกตและหล่อหลอมให้กลายเป็นนักคิดที่ยอดเยี่ยม เมื่อเรียนจบเขาก็ออกหางานทำ แต่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนงานบ่อยครั้ง ไม่ใช่เป็นที่ตัวเขาเองหากเป็นพิษเศรษฐกิจที่ถดถอย ประกอบกับสภาวะสงคราม ทำให้บริษัทเลิกกิจการจำนวนมาก ความเป็นคนที่ช่างสังเกต ช่างจดจำ และกล้ากว่าคนอื่น อยู่มาวันหนึ่งเขาจึงตัดสินใจตีพิมพ์นิตยสาร 48 หน้าของตัวเอง ชื่อว่า Hill's Golden Rules ซึ่งประสบความสำเร็จพอสมควร และช่วยเปิดทางให้ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักในวงการ ต่อมาเขาได้ทำงานเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์หลายครั้ง ล้มเหลวมากกว่าสำเร็จ จนตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า ระหว่างที่อยู่ในจุดตกต่ำที่สุด เขาก็หันกลับมาวิเคราะห์ตัวเองอย่างจริงจัง และรู้ว่าประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมามากมาย ทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว เป็นวัตถุดิบชั้นดีที่จะสร้างหนังสือเล่มเยี่ยมขึ้นมาได้ เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปสำนักพิมพ์ เพื่อขอความสนับสนุนทางด้านการเงิน เมื่อสำนักพิมพ์ตกลง เขากลับมาทำงานหามรุ่งหามค่ำถึง 4 เดือน ปีค.ศ. 1928 หนังสือเล่มแรก Law of Success ของนโปเลียน ว่าด้วยหลักคิดเพื่อประสบความสำเร็จได้ถูกตีพิมพ์ขึ้นมา ก่อนหน้านั้นนะครับ ในวงการไม่เคยมีเนื้อหาแนวนี้ได้ถูกตีพิมพ์มาก่อนเลย มันเลยฮิตกลายเป็นหนังสือขายดีระดับปรากฏการณ์และสร้างชื่อเสียงให้แก่เขาอย่างมากมาย ต่อมาในปีค.ศ. 1937 หนังสือ Think and Grow Rich เล่มที่ 2 ที่ว่าด้วยการสร้างความมั่งคั่ง ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิด ประกอบด้วยทั้งหมด 13 ขั้นตอน ได้ถูกตีพิมพ์ออกมา มันประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม และสร้างยอดขายไปกว่า 60 ล้านเล่มทั่วโลก นับจนถึงปัจจุบันก็ยังสามารถขายได้อยู่เรื่อยๆ Think and Grow Rich ถูกขนานนามว่าเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่โดดเด่นเล่มแรกของโลก และนโปเลียน ฮิลล์ก็กลายเป็นตำนาน Think and Grow Rich เวอร์ชันที่ผมนำมาเล่านี้นะครับมิใช่ต้นฉบับดั้งเดิม เนื่องจากเนื้อหาหลายช่วงนั้นล้าสมัยไปมากแล้ว จึงมีการปรับปรุงเนื้อหาและเขียนบทวิจารณ์เพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย และถูกเรียกว่าเป็น The 21st Century Edition นั่นเองครับ 13 ขั้นตอนทั้งหมดอยู่ที่ต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ปณิธานหรือ Desire ปณิธานหมายถึงความปรารถนาอันแรงกล้า ความตั้งใจแน่วแน่ ไม่ได้ ไม่เลิก เป็นสิ่งที่คุณจะไม่ยอมตายจนกว่าจะได้มาในครอบครอง ไม่มีผู้ประสบความสำเร็จคนใดไร้ซึ่งปณิธาน การทำงานไปเรื่อยๆ หรือการซื้อลอตเตอรี่แล้วหวังว่าจะรวยทางลัดจึงไม่ใช่ปณิธาน จงกลับไปนั่งพูดคุย ขบคิด พิจารณาและตกผลึกกับตัวเองว่า คุณอยากได้อะไรกันแน่ และในเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง คุณจึงควรทำสิ่งต่างๆ 6 ข้อต่อไปนี้ เพื่อให้ได้บรรลุผลตามที่ต้องการ ข้อที่ 1 ระบุจำนวนเงินที่ต้องการไว้ในใจอย่างชัดเจน เป็นจำนวนที่จำเพาะเจาะจง เช่น 100,000 บาทต่อเดือน อย่าพูดว่าฉันต้องการเงินมากๆ ข้อที่ 2 กำหนดสิ่งที่คุณจะทำเพื่อที่จะได้เงินจำนวนที่คุณต้องการในข้อที่ 1 ข้อที่ 3 ระบุวันที่แน่นอนในการที่จะได้ครอบครองจำนวนเงินดังกล่าว ข้อที่ 4 ทำแผนการและเริ่มลงมือทำทันที ไม่ว่าตัวคุณจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม ข้อที่ 5 เขียนลงไป เขียนถึงจำนวนที่ต้องการ กรอบเวลาในการดำเนินการ ระบุสิ่งที่จะทำเงินให้แก่คุณ และรายละเอียดที่ตระเตรียมเอาไว้ ข้อที่ 6 อ่านข้อความที่เขียนออกมาดังๆวันละ 2 เวลา ก่อนเข้านอนตอนค่ำและหลังตื่นนอนตอนเช้า และมโนภาพโดยใส่ความรู้สึกและใส่ความเชื่อว่าตัวคุณได้ครอบครองเงินนั้นเรียบร้อย ในตอนนี้แล้ว ขั้นตอนที่ 2 นะครับศรัทธาหรือเฟธ ศรัทธาเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น ซึ่งหลายครั้งจำต้องใช้วิธีการเพื่อให้ศรัทธามีความเข้มแข็ง เพราะหากไร้ซึ่งศรัทธาแล้ว ย่อมไม่มีทางเลยที่คุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา ศรัทธาคือสภาวะทางจิตใจที่สามารถถูกโน้มน้าวหรือสร้างขึ้นมาได้ด้วยการกล่าวยืนยัน การเสนอแนะตัวเอง หรือการพูดซ้ำๆจนสิ่งนั้นค่อยๆไหลลงไปสู่จิตใต้สำนึกที่มั่นคงของคุณ เชื่อหรือไม่ ความคิดที่เกิดขึ้น ความกลัว ความลังเลสงสัยในจิตใจที่มีอารมณ์ร่วมบ่อยๆ ล้วนเป็นการสร้างศรัทธาอีกด้าน ที่จะนำพาชีวิตของคุณให้ลงเอยตรงจุดนี้ ไม่ว่าตัวคุณจะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร นั่นคือการโน้มน้าวให้เหตุการณ์นั้นปรากฏรูปขึ้นในชีวิตของคุณ จงเปลี่ยนความศรัทธาและนำพาความคิดไปสู่ความมั่งคั่งแทนดีกว่านะครับ ขั้นตอนที่ 3 การเสนอแนะตัวเอง หรือ Auto Suggestion ถ้าเป็นไปได้นะครับ ย้อนกลับไปฟังทั้งหมด 6 ข้อตามขั้นตอนที่ 1 อีกครั้งหนึ่ง เพราะ ข้อที่ 3 นี้นะครับ คือส่วนขยายของข้อที่ 1 นั่นเอง เมื่อคุณพูดย้ำสิ่งที่ปรารถนาบ่อยๆ ทั้งในใจหรือเอ่ยออกมา อย่าสักแต่ว่าพูด แต่ให้รู้สึกราวกับได้สิ่งนั้นมาแล้ว รู้สึกอิ่มเต็ม อบอุ่นในใจให้ใกล้เคียงที่สุด อย่าท้อถอย อย่าล้มเลิก เพราะคุณได้นำพาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ และไม่มีใครอื่น นอกจากตัวคุณและจิตใต้สำนึกของคุณเอง ที่จะนำพาคุณให้ออกไปพบเจออนาคตใหม่ๆได้ในที่สุด ขั้นตอนที่ 4 ความรู้เฉพาะทาง หรือ Specialized Knowledge ถ้าคุณมีความรู้ทั่วๆไปเหมือนที่คนส่วนใหญ่มี ระดับของรายได้หรือชะตาชีวิตของคุณก็จะเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ แต่หากตัวคุณมีความรู้เฉพาะทางที่ไม่เหมือนใคร คุณก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเหมือน และรายได้มหาศาลก็จะวิ่งมาหาคุณ กลับไปนะครับ ค้นคว้าความสามารถพรสวรรค์พิเศษที่คุณมี ไม่ว่ามันจะดูไม่สำคัญ ไม่น่าจะสร้างรายได้อะไรนักหนา แล้วปรับความคิด ทดลองนำเสนอสิ่งที่คุณมีให้แก่โลกได้รับรู้ เพราะสรรพสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นมาในโลกไม่เคยสูญเปล่า สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ นั่นจึงรวมทั้งตัวคุณและความสามารถของคุณด้วย ขั้นตอนที่ 5 จินตนาการหรือ imagination หากคุณสามารถคิดสิ่งใดขึ้นมาได้ นั่นหมายความว่าคุณย่อมมีหนทางที่จะได้มันมา ในหนังสือใช้คำว่าจินตนาการรวมกับคำว่าไอเดีย ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในห้วงความคิด และหากคุณทำได้แค่เพียงคิด แต่ไม่ยอมลงมือทำ หรือไม่กล้าที่จะลงมือทำ สิ่งทั้งหลายก็จะเป็นได้เพียงแค่ความฝันที่ไม่มีทางไปถึง จินตนาการที่จะช่วยให้มั่งคั่ง คือการช่วยขจัดปัญหาต่างๆ ที่ผู้คนประสบและอุทิศตัวเพื่อการนั้น เป็นหนทางในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น และจะสร้างรายได้อย่างมากมาย เช่น เมื่อจินตนาการถึงโลกที่เชื่อมต่อแบบไร้พรมแดน จึงก่อเกิดเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย คุณอาจต้องลองคิดนอกกรอบดูบ้าง มีอะไรหรือมีสิ่งใดที่คุณพบเห็นแล้วรู้สึกว่ามันยังสามารถพัฒนาได้ดีขึ้นได้อีก นั่นแหละครับ ขุมทรัพย์ของคุณ ขั้นตอนที่ 6 การวางแผนอย่างเป็นระบบ หรือ Organized Planning การวางแผนปฏิบัติการนั้น หากคุณมีทีมงานช่วยระดมความคิด หรือ Mastermind ก็จะช่วยให้สามารถวางแผน ขบคิด หรือแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย ทั้งนี้หากไม่สามารถหากลุ่มคนที่ว่าได้ การไปศึกษาแหล่งความรู้ในโลกออนไลน์ ในหนังสือ หรือคุณอาจจินตนาการว่ามีบุคคลผู้มีภูมิปัญญาระดับสูง มาช่วยให้คำปรึกษาแก่คุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน อาทิ ถ้าเป็นสตีฟ จ็อบส์เขาจะแนะนำคุณว่าอย่างไรเป็นต้น การปรับเปลี่ยนไม่ยึดติด รับรู้ข้อมูลรอบด้าน หรือใช้สัญชาตญาณบ้าง ก็จะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ เรามาว่ากันต่อที่ขั้นตอนที่ 7 กล้าตัดสินใจหรือ decision การผัดวันประกันพรุ่งคือศัตรูตัวฉกาจของการกล้าตัดสินใจ ผู้คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวมักถูกชักจูงด้วยความคิดเห็นของผู้อื่นง่ายเกินไป เขามักไปรับเอาคำนินทา ข่าวลือ ความคิดเห็นของผู้อื่น และกังวลต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่ออกความคิดเห็นเก่ง มักเป็นนักพูดมากกว่านักปฏิบัติ หากคุณคุยกับตัวเองจบและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วล่ะก็ จงตัดสินใจอย่างแน่นอนและเฉียบขาด เชื่อในความคิดของตัวเอง แต่หากยังไม่สามารถทำสิ่งที่ปรารถนาได้อย่างหมดจด ก็ค่อยๆเพิ่มอัตราส่วนของสิ่งที่คุณต้องการทำให้มากขึ้นเรื่อยๆทีละนิดก็ได้ ขั้นตอนที่ 8 ความมุ่งมั่นหรือ persistent ผู้คนจำนวนมากพร้อมที่จะโยนความตั้งใจและเป้าหมายทิ้งไป แล้วล้มเลิกตั้งแต่ครั้งแรกที่พบสิ่งตรงข้ามกับที่เคยคิดไว้ หรือเมื่ออับโชค มีน้อยคนที่จะยืนหยัดจนบรรลุเป้าหมาย ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากเพียงใดก็ตาม จงเก็บรักษาปณิธานของคุณเอาไว้ มีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน มีแผนการที่ชัดเจน ไม่ยอมให้อิทธิพลเชิงลบทำให้ท้อถอย และพยายามสร้างสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนที่กระตุ้นเตือนให้คุณทำตามแผนที่วางเอาไว้ เหล่านี้ล้วนสร้างนิสัยเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งให้เข้าหาคุณ ขั้นตอนที่ 9 พลังแห่งการระดมความคิด หรือ Power of the Mastermind เมื่อต้องเผชิญอุปสรรคหรือความยากลำบาก ย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ว่าจะเกิดกับใครก็ตาม ที่จะกลับคืนสู่เส้นทางดั้งเดิมที่เคยตั้งปณิธานเอาไว้ การมีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิท มีโค้ช มีคู่ชีวิตที่ดี มีคนที่รัก หรือการเรียนรู้ด้วยตัวเองจากเหล่าคณาจารย์ตัวจริง ย่อมช่วยให้คุณเกิดพลังแรงใจในการก้าวเดินต่อไป อีกทั้งการเปิดใจฟังคำชี้แนะที่สมเหตุสมผลจากพวกเขาก็ย่อมช่วยให้คุณขบคิดวิธีการใหม่เพื่อการทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วย ขั้นตอนที่ 10 สัมพันธภาพทางเพศหรือ The Mystery of Sex Transmutation การมีเสน่ห์ การปรับเปลี่ยนแรงขับทางเพศหรือความรักให้เป็นแรงผลักดันให้มนุษย์ทำในสิ่งต่างๆ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ผ่านมาก็เป็นข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ได้อย่างดี ผู้ที่มีบุคลิกหน้าตาดี มีโทนเสียง มีการแต่งกายที่ดี แม้จะไม่เสมอไป แต่เขาย่อมมีโอกาสที่มากกว่าคนอื่นๆ รวมทั้งผู้ที่อยู่ในห้วงรักแบบหนุ่มสาว ก็จะมองโลกในแง่ดี มีศักยภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ ได้มากกว่าปกติอีกด้วย ลองสมมุติดูว่าหากเราใช้พลังความรักได้ตลอดเวลา เราจะสามารถพิชิตอะไรได้บ้าง ดังนั้นนะครับ กลับมารู้สึกดีกับตัวเอง ใช้อารมณ์เชิงบวก ส่งความรักออกไป แล้วไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ประตูแห่งโอกาสย่อมเปิดรับคุณอย่างแน่นอน ขั้นตอนที่ 11 จิตใต้สำนึก หรือ subconscious จิตใต้สำนึกจะรับเอาสิ่งที่คุณอ่าน ดู ฟัง ลิ้มรส สัมผัส หรือสิ่งที่คุณส่งออกไปโดยมีอารมณ์อันเข้มข้นมาเกี่ยวข้อง เช่น ความคิด คำพูด และเก็บสิ่งต่างๆไว้เพื่อดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันให้เข้ามามากขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ดังที่อารมณ์เป็นเสมือนการตอกย้ำ ยืนยันว่าคุณต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นให้เกิดซ้ำอีก หากคุณคิดเชิงบวกบ่อยๆ คุณก็จะได้รับสิ่งต่างๆในแง่บวกมากขึ้น เช่นเดียวกับความคิดในเชิงลบ ก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่เป็นในเชิงลบเข้ามาหาคุณมากขึ้นอีกด้วย แน่นอนว่าหากเป็นเรื่องของการทำงาน ความเคร่งเครียด ความกดดัน ย่อมเกิดขึ้นได้ตามปกติ แต่หากคุณมีสติระลึกรู้สิ่งที่อยู่ภายในเสมอ หรือแบ่งเวลาเพื่อผ่อนคลาย อาจเป็นการฟังเพลงเพราะๆ สวดมนต์ ทำสมาธิบ้าง และจากนั้นค่อยพูดคุยอธิษฐานต่อจิตใต้สำนึก หรือพลังงานที่เหนือกว่าใดๆ ที่คุณนับถือ ย่อมสามารถเพิ่มพลังในการดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนารวมทั้งความมั่งคั่งได้อีกด้วย ขั้นตอนที่ 12 ศักยภาพของสมอง หรือ the power of the brain สมองของมนุษย์ทุกคนสามารถรับส่งความคิดซึ่งกันและกันราวกับคลื่นวิทยุได้ ลองเปิดใจของคุณให้กว้างออก แล้วคุณจะจับความคิด ความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงหน้า คนที่คุณกำลังโทรหา หรือกระทั่งคนที่พิมพ์ตอบโต้ข้อความกับคุณ ยิ่งคุณเป็นผู้ที่ฝึกสมาธิเป็นประจำ คลื่นสมองของคุณก็จะยิ่งสามารถรับสัญญาณจากผู้อื่นได้อย่างคมชัด และทำให้สามารถเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ในระดับที่ลึกซึ้ง ทั้งยังนำเสนอสิ่งที่คนตรงหน้าต้องการ จนได้รับความเชื่อใจ มั่นใจ และกลายเป็นสัมพันธภาพที่ต่อเนื่องได้ยาวนาน สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ใดๆ หากฝึกได้อย่างถูกต้องและต่อเนื่อง ใครๆก็สามารถทำได้ ขั้นตอนที่ 13 ประสาทสัมผัสที่ 6 หรือ The Sixth Sense ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ หากคุณทำความเข้าใจทั้ง 12 ข้อข้างต้นแล้ว พอพูดถึงคำว่าสัมผัสที่ 6 อาจพานให้นึกถึงการเห็นสิ่งลี้ลับอะไรแบบนั้น แต่ที่จริงสิ่งที่นโปเลียน ฮิลต้องการสื่อเป็นปัญญาที่ระบุที่มาไม่ได้ เป็นความรู้ที่ผุดขึ้นเอง ซึ่งคุณอาจเรียกว่าอะไรก็ได้ เช่น ปัญญาญาณ จิตจักรวาล พระเจ้า พระวิญญาณ แต่คุณต้องเรียนรู้ที่จะมีภูมิคุ้มกัน ระมัดระวังทั้งรู้จักแยกแยะให้ดี เพราะบางครั้งสิ่งที่ส่งมาให้ก็อาจไม่ใช่องค์ความรู้ในแง่ดี จากภูมิปัญญาระดับสูงเสมอไป เพราะมันอาจจะเป็นพลังงานลบก็เป็นได้ บทส่งท้ายนะครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จจากหนังสือเล่มแรก นโปเลียน ฮิลล้มเหลวถึงขั้นหมดตัวไป 7 ครั้ง แม้จะท้อแท้ แต่เขาก็ลุกขึ้นสู้ต่อไปและต่อไป จนความล้มเหลวได้แปลเปลี่ยนเป็นบันไดขั้นสำคัญที่ทำให้เกิดการเรียนรู้และปรับปรุงจนประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน หนังสือของนโปเลียน ฮิลยังมีอีกหลายเล่ม แต่เล่มนี้มีชื่อเสียงมากที่สุด อาจเข้าถึงได้มากที่สุดด้วย เพราะอันที่จริงหลักการทั้งหมดในเล่มไม่ใช่เรื่องของการดึงดูดความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่สามารถนำมาปรับใช้ได้กับในทุกแง่มุมของชีวิต เนื้อหาในเล่มนะครับยังมีอยู่อีกมาก แต่เท่าที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็เชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่คุณไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ